เขินเขินเขิน
ผมขอเตือนท่านผู้ชมทางบ้านเหมือนกันนะครับอย่าเผลอเดี๋ยวจะหลงรักน้องเขานะฮะ
ฉันไปแล้วดิฉันไปแล้ว
ท่านคณะกรรมการครับ
ครับผม
เด็กคนต่อไปผมขอเตือนก่อนนะครับ
ทำไมคะ
อย่าเผลอทีเดียว
ทำไมครับ
เผลอปุ๊บจะหลงรักน้องผมโดยไม่รู้ตัว
อุ้ยตายอุ้ยตาย
เชิญเลยครับ
เปิดประตูหน่อยค่ะ
เอาประตูเปิดหน่อย
เข้ามาใกล้อีกหน่อยได้ไหมอ่ะ
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
โอเค
โอ้ยห่อข้าวมากินด้วยเหรอครับ
ตายแล้วตาย
กระติบฮะกระติบ
กระติบกระติบ
อ๋อกระติบนะฮะ
เออหนูชื่ออะไรยังไงแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจัสมินเทเลอร์ค่ะ อายุสี่ขวบค่ะ
อ่าลูกครึ่งอะไรครับลูก
อังกฤษค่ะ
อังกฤษ ไหนแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
Hello.
ฮัลโหล เอ่อฮัลโหลฮัลโหลสายตัดไปแล้วค่ะ
นี่ครูเกิดลำลูกกาครูก็พูดได้ฮัลโหล หรือต้องมีคนส่ง What's your name?
My name Jasmine.
อ่าเขาต้องมีคนส่ง How old are you?
I am four years old.
อยากรู้จังเลยฝรั่งเนี่ยเวลาเจ็บร้องไง
เออ
เออ
ผมว่าไม่ใช่แล้วครับ เออนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ ถ้าทางจะไปฟังฝรั่งแถวข้าวสารนะฮะ ถนนข้าวสารเขาจะร้องเอิร์กฮะ
เออนี่ไม่ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวแล้วแล้วเวลาฝรั่งโมโหพูดไงลูก
เฮ้ย
ด้วย
ฝรั่งชาติไหนฮะ
นั่นน่ะสิครับ
เออผมว่าไม่ใช่ฝรั่งทางแถบอเมริกานะฮะลำลูกกาเลยนะฮะ
ครับ
ห่วยเลยครับ
หันหลังเลยเฮ้ย
หนูถือกระติบข้าวเหนียวมาเนี่ย ชอบกินอะไรมั่งไหนเล่าให้ครูฟังสิหนูชอบ
ส้มตำ
ชอบกินส้มตำ
วันนี้หนูจะมาทำส้มตำค่ะ
กินกินกินได้แน่ใช่ไหมลูก
เขินเขินเขิน
อย่างที่คุณซุปบอกเลยนะครับผมขอเตือนท่านผู้ชมทางบ้านเหมือนกันนะครับอย่าเผลอเดี๋ยวจะหลงรักน้องเขานะฮะ
ฉันไปแล้วดิฉันไปแล้ว